ว่ายในน้ำลำพัง ได้เห็นเธอเป็นประจำมองดู เหมือนต้องอยู่ในภวังค์เพราะหวังจะได้มีเธอได้เพียง แค่ปลาตัวน้อยคอยเธอมาหา เฝ้ารอแค่ ก็รู้ว่าฉันไม่อาจไปไหน แต่ขอ ได้เพียงแค่ฝันกลางวัน ว่าเราจะได้มีกัน แต่เหมือนว่า เพียงแค่ปลาตัวน้อยคอยเธอมาหา เฝ้ารอแค่ รู้ว่าฉันไม่อาจไปไหน แต่ขอพลีกายให้เธอคนนี้ คงมีสักวัน ที่เธอและฉัน จะ ปลาตัวน้อยคอยเธอมาหา เฝ้ารอแค่ รู้ว่าฉันไม่อาจไปไหน แต่ขอพลี แม้ต้องเป็นเช่นนี้นานแค่ไหน ก็พร้อม ฉันยอมตาย
สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำการเล่นเพลงตายเปล่านะครับ Labanoon feat กับ Gungun นะครับร้อยคูณร้อย มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เพลงนี้ไม่มีเหน็บ capo นะครับ เริ่มจาก intro ก่อนนะครับ intro เนี่ยจะมีคอร์ดตามนี้นะครับ มี G G นี่ผมจับนิ้วนาง จับที่สายหกบาร์สามแล้วก็ B minor B minor ผมใช้นิ้วกลางจับที่สายห้าบาร์สองแล้วก็ C ผมใช้นิ้วนางจับที่สายห้าบาร์สามสุดท้าย G จับที่สายหกบาร์สามนะครับอ่าอ่า intro นะครับสี่คอร์ดนี้จะเกาเหมือนกันหมดเลย แต่จะเปลี่ยนแค่สายเบสแค่นั้นเอง คอร์ดแรกนะครับ G นิ้วนางจับสายหกบาร์สามแล้วก็ดึงสายหกกับสายสองเปล่านะครับ แล้วก็เกาสายสามดึงสายคู่ก่อนนะครับ สายหกกับสายสองแล้วก็สายสามเปล่า แล้วก็สายสี่เปล่า แล้วก็กลับมาที่สายสองเปล่า ก็จะเป็นอ๋อผมมีเดินเบสด้วยนะครับ ก็จะเป็นดึงสายคู่ สายสามสายสี่แล้วก็ดึงสายคู่ พร้อมกับสายสองแล้วก็เดินเบสทีหนึ่งอีกทีหนึ่งก็จะเป็นอ่าอาจจะเป็นอ่าแล้วก็ใช้นิ้วชี้จับที่สายสองบาร์หนึ่งนะครับ ดีด แล้วก็เกี่ยวออก แล้วก็สายสามเปล่า ก็จะเป็นอ่าคอร์ดต่อมานะครับ B minor นิ้วกลาง สายห้าบาร์สองเกาเหมือนกันเลยครับ แต่ดึงคู่แรกจะเป็นเบสจะเป็นสายห้านะครับก็เกาเหมือนกันเป๊ะเลยครับ แต่เปลี่ยนสายเบสเป็นสายห้าคอร์ดต่อมา C นิ้วนางจับที่สายห้าบาร์สามเกาข้างล่างเกาเหมือนเดิมหมด แล้วก็กลับมาเล่นคอร์ดแรกใหม่ G อ่า ทำให้ดูช้านะครับ G B minor C G อ่า ในตัวเพลงก็จะมี คอร์ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไว้ให้ในคลิปนี้หรือไม่ก็ยังไงดี เดี๋ยวจะลองหาทางดูนะครับเอาภาพขึ้นจอ ท่อน Labanoon จังหวะของในการเล่นเพลงนี้จะเป็น ก็คือดึงสายหกกับสายล่างอะไรก็ได้นะครับเลือกเอาเลยตามใจชอบเลยครับไม่ต้องยึดติดนะครับเล่นสบายๆดึงสายเบส อันแรกเนี่ยจะต้องเป็นสายเบสของเขาอย่าง G เนี่ยสายเบสของเขาจะเป็น ที่ผมจับเนี่ยจะเป็นสายหก แล้วก็ B minor ก็จะเป็นสายห้า C D หรือแต่อย่างนี้ก็ได้ฮะ D คือเราต้องดีสายเบสให้ตรงกับ ของแต่ละคอร์ดนั้นๆนะครับ G ในสังเกตสายบนเขาเป็นสายหกใช่ไหมครับ เราก็ต้องดึงสายเบสเขา B minor เนี่ย สายเบสเขาก็จะเป็นสายห้า เราก็ต้องดึงสายเบสที่สายห้า C ถ้าไปดีสายเบสสายหกเปล่ามันก็จะ มันก็ไม่รู้เหตุผลนะครับถ้าใครมีความรู้ก็คอมเมนต์ใต้นี้ได้เลยนะครับ คอร์ด D ในในในเพลงนี้ผมจะใช้ ขยับคอร์ด C มา คอร์ด C จับบาร์นี้ผมจะขยับมาอีกสองบาร์ แต่จริงๆจะจับ D แบบปกติก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยแต่ถ้าจับ D แบบนี้สายเบสของเขาคือสายห้านะครับ แต่ถ้าจับแบบ original สายเบสของเขาคือสายสี่เปล่านะครับ เสียงเดียวกัน อ่า เดี๋ยวผมจะเอาคอร์ดไว้ให้แต่ทีนี้ จะสอนแบบว่าวิธีการดีดจังหวะเพลงนี้ ในสไตล์ของ Aloha นะครับ ผมจะดีดอย่างนี้นะครับ อ่าวิธีการดีดนะครับผมจะ ผมจะดึงสายเบสกับสายล่างคู่กันดึงเป็นชุดเลยจะกี่นิ้วก็ได้นะครับดึง แล้วผมก็ จะใช้นิ้วชี้เกี่ยวสาย อะไรก็ได้เนี่ยตามมาช่วงล่างๆนะ แล้วก็จะตบบอร์ดลงไป วิธีตบบอร์ดนะครับ แล้วก็จะเดินเบส แล้วตบบอร์ดเสร็จนะครับ ให้ดึง สายหก สายเบสของคอร์ดนั้นๆ กับสายล่าง แล้วก็ดึงสายเบสเดี่ยวๆก็จะเป็น อ่ะช้าๆนะครับ แล้วก็ตบบอร์ด แล้วก็ B minor ประมาณนี้นะครับ ผมอาจจะสอนไม่ละเอียดนะครับ ลองพยายามฟังเสียงแล้วก็ใช้ความพยายามดูนะครับว่าจะเติมเต็ม ยังไงให้เพลงมันฟังดูกลมกล่อมไม่ ไม่หลวมไม่แห้งแบบว่าช่องว่างของเสียงไม่ไม่เยอะมาก หรือไม่ถี่จนเลอะเทอะไป ก็ต้องดูความเหมาะสมว่าท่อนนี้มันท่อน verse อะเราต้องให้นักร้องเด่นเราก็จะดีด คุม คุมน้อยๆอันนี้มันก็เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นความรู้ไปแต่จริงๆก็ไม่อยากให้ซีเรียสอะไรกับมันมาก เล่นให้มีความสุขในบ้านก็โอเคแล้วครับโอเคครับ เดี๋ยวผมจะดีดท่อนสักท่อนหนึ่ง ก็คือมือขวาที่เล่นได้อย่างเงี้ยถ้าฝึกอย่างที่ผมแนะนำไปเรื่อยๆครับ ให้ร่างกายจดจำคุ้นเคยผมไม่รู้จะสื่อยังไงเวลาสอนเนี่ย ได้แต่บอกอย่างเดียวว่าฝึกเรื่อยๆให้ร่างกายคุ้นเคยและจดจำกับเสียงนั้นๆแล้วก็ความชำนาญจะค่อยๆตามมาเรื่อยๆแนะนำอย่างนี้ดีกว่า ก็ ประมาณนี้นะครับอยากจะให้แก้เพลงอะไรแนะนำได้นะครับขอบคุณมากครับ